หลวงพ่อชานะแห่งวัดหนองป่าพง ท่าน เป็นพระที่ ไม่ได้เรียนสูงมากนะ ดูเหมือนจะจบแค่ป.4 ภาษาฝรั่งก็พูดไม่ได้นะแต่ว่าท่านมีพระ ที่เป็นชาวตะวันตกนี่ เยอะทีเดียว และหลายท่านก็ มีความสำคัญนะต่อวงการพุทธศาสนา ในตะวันตกนะอย่างหลวง พ่อสุเมโธ และยังมีลูกศิษย์ลูกหาอีกมากมาย นะที่มีบทบาทสำคัญในเวลานี้ในเมืองไทยอย่างเช่น อาจารย์ชยสาโร เป็นต้นนะ ก็เป็นเรื่องที่หลายคนก็ อดทึ่งไม่ได้นะที่ แม้ว่าท่านจะพูดภาษาฝรั่งไม่ได้เลยแต่ว่าท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหา ที่เป็นฝรั่ง หลายคนก็ เรียนจบถึงด็อกเตอร์ แล้วก็ เคยประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน ในอาชีพการงาน แต่สุดท้ายก็มา ศึกษาปฏิบัตินะกับหลวงพ่อชา จนกระทั่งต้อง มีการแยกวัดนะ สำหรับ ชาวต่างชาติโดยเฉพาะคือวัดป่านานาชาติ เคยมีคนถามท่านนะว่าอะไรคืออุปสรรคสำคัญ ของการเข้าถึงธรรม สำหรับ ลูกศิษย์ชาวตะวันตก ท่านก็ตอบสั้นๆว่า ความคิดเห็น ความคิดเห็นเนี่ยนะเป็น อุปสรรคสำคัญนะ ของการเข้าถึงธรรม สำหรับ ชาวตะวันตกโดยเฉพาะ ที่เป็น คนที่มีการศึกษาสูงๆ อันนี้ก็น่าคิดนะ ก็ทำไม ความคิดเห็นรวมถึงความคิด รวมๆเนี่ย มันจึงเป็นอุปสรรคสำคัญ ที่จริงไม่ใช่เพราะ อุปสรรคสำหรับลูกศิษย์ชาวตะวันตก เท่านั้นนะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องไปรวมไปถึง คนในยุคปัจจุบันด้วยโดยเฉพาะที่มีการศึกษา สูงๆไม่ว่าในเมืองไทยหรือว่า ที่ไหนก็ตาม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ก็ เหตุผลสำคัญเลยเป็นเพราะว่า ชาวตะวันตกเนี่ยรวมทั้งคนที่ได้รับการศึกษา แบบตะวันตกเนี่ย ซึ่งก็รวมถึงคนไทยจำนวนมากที่มีการศึกษาสูงๆคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะ เชิดชู ให้ความสำคัญนะกับ ความคิด ซึ่งก็ไปรวมถึงความคิดเห็นด้วย เพราะถือว่าความคิดเนี่ยนะมัน สามารถที่จะให้คำตอบอะไรกับคนเราได้ คำตอบนานาชนิดเลยทีเดียว มีฝรั่งเป็นนักปรัชญาคนหนึ่งนะชื่อเดการ์ตเนี่ย ซึ่งก็ถือว่าเป็นบิดาของปรัชญาสมัยใหม่เนี่ย ประโยคที่มีชื่อของเขาก็คือ I think therefore I am เพราะฉันคิดนะ ฉันจึงมีอยู่ หรือว่าเพราะความคิดเนี่ย ฉันจึงเป็น ตัวฉัน อันนี้ก็เป็น คำแปลแบบง่ายๆนะ ซึ่งมันก็บ่งชี้ให้เห็นว่าเนี่ย สำหรับ คนตะวันตกเนี่ยรวมทั้งคนสมัยใหม่ นะไม่ว่าที่ไหนก็ตามเนี่ย ก็ถือว่า ความคิดเนี่ยมันเป็น เรียก เป็นตัวเป็นแกนกลางของความเป็นตัวฉันเลย สาระสำคัญของความเป็นตัวฉันเนี่ยคือความคิดนี่แหละ ถ้าไม่มีความคิด ฉันก็ไม่มีอยู่ อันนี้ก็มาสะท้อนถึงการให้ความสำคัญ กับความคิดมากซึ่งจะว่าไปมันก็ มีส่วนสำคัญทำให้ โลกนะ เจริญในทางเทคโนโลยี ในทางวัตถุในทางเศรษฐกิจ มาจนถึงทุกวันนี้ คราวนี้เนี่ยพอพูดถึงการเข้าถึงธรรมเนี่ย การเข้าถึงธรรมเนี่ยหมายความว่าอะไรนะก็หมายถึงการเข้าถึงความจริง หรือว่าการ พ้นทุกข์หรือการแก้ทุกข์ อันนี้ก็คือ สาระสำคัญของการบรรลุธรรมหรือการเข้าถึงธรรมในพุทธศาสนาเนี่ย เข้าถึงความจริง หรือว่าสามารถที่จะ หลุดจากทุกข์ได้เนี่ย อันนี้คือสาระสำคัญจุดมุ่งหมายของการบรรลุธรรมหรือการเข้าถึงธรรมในพุทธศาสนา คราวนี้เนี่ย ทำไมความคิดเนี่ยมันจึง เป็นอุปสรรคนะของการ เห็นความจริง หรือว่าการพ้นทุกข์ ก็เพราะว่า พอ พูดถึงการเห็นความจริงเนี่ยนะ คนสมัยใหม่หรือลูกศิษย์ชาวตะวันตกคิดว่าเนี่ย ไอ้ความคิดเนี่ยจะช่วยทำให้เห็นความจริงได้ หรือเข้าถึงความจริงได้ โดยเพราะความคิดแบบมีเหตุมีผล ก็ทำให้ทะลุทะลวงถึงความจริงของสิ่งทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นความจริงในทางกายภาพ คือวิทยาศาสตร์หรือความจริงในทางสังคมคือสังคมศาสตร์ ถ้าอาศัยความคิดที่ฉลาดหลักแหลมก็จะเข้าถึงความจริง และในทำนองเดียวกันนะเมื่อ มีความทุกข์ก็สามารถใช้ความคิดหรือความคิดเห็นนี่แหละ แก้ทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องปฏิบัติธรรม ในการที่จะฝึกจิตฝึกใจให้มีสติมีความรู้สึกตัวหรือเกิดปัญญา ก็เลย ไม่สำคัญไม่จำเป็น เพราะว่า ในเมื่อความคิดเนี่ยมันสามารถจะพาให้เข้าถึงความจริง หรือว่าช่วยทำให้พ้นทุกข์ได้ มันจะ ปฏิบัติธรรมไปทำไม พอมีความคิดเห็นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ ไม่สนใจที่จะมาฝึกจิตหรือทำกรรมฐาน คิดว่าแค่อ่านหนังสือหรือการคิดเอาก็พอแล้ว อันนี้มันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคนะ ของการบรรลุธรรม เพราะว่าทำให้ ไม่เห็นประโยชน์ หรือความสำคัญของการฝึกจิตหรือการ ทำกรรมฐาน หรือว่าสมาธิภาวนา ยังจะเห็นฝรั่งหรือว่าคนที่มีการศึกษาสมัยใหม่จำนวนมากเนี่ย เวลาพูดถึงการภาวนาการทำกรรมฐานเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อย เห็นคุณค่าเท่าไหร่ เพราะคิดว่า แค่ใช้ความคิดเนี่ยก็ทำให้เห็นความจริงได้ หรือทำให้รู้ความจริง หรือว่าพอมีความคิดแล้วก็ทำให้มีสิ่งอื่นที่จะทำให้แก้ทุกข์ได้เช่น มีเงินมีทองมีชื่อเสียงมี ยศศักดิ์อัครฐานพวกนี้ก็จะทำให้ หมดทุกข์ได้ มีชีวิตที่สะดวกสบายแล้วมันก็ไม่มีทุกข์แล้วล่ะ เพราะว่ามี สิ่งอำนวยความสะดวกซึ่งเกิดจากความคิดหรือความคิดเห็น อันนี้มันก็เลยทำให้ ผู้คนจำนวนมากเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของการทำสมาธิภาวนา หรือการทำกรรมฐาน แต่ที่จริงแล้วเนี่ยการรู้ความจริงหรือการเห็นความจริงเนี่ย มันทำไม่ได้ด้วยความคิดนะ เราจะรู้ความจริงเราจะเห็นความจริงได้เนี่ยมันต้อง อาศัยการประจักษ์ ประสบสัมผัสด้วยใจโดยเฉพาะความคิด นะที่มันเป็น เรื่องปรมัตถ์นะ หรือความคิดหรือเรื่องความจริงที่เป็นปรมัตถ์เนี่ย ความคิดเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคด้วยซ้ำเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อ หลวงปู่ดูลเคยกล่าวไว้ นะคิดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ต้องหยุดคิดเนี่ยจึงจะรู้ แต่จะรู้ได้ต้องอาศัยความคิดนะ ฟังดูก็อาจดูเหมือนงงๆนะ แต่ที่จริงเนี่ยมันชี้เห็นถึงข้อจำกัดของความคิดนะว่า คิดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่รู้ในที่นี้คือรู้ความจริง นะหรือเห็นความจริง ที่จริงมันก็ คงไม่ใช่เรื่องที่ยากนะเพราะว่า เพียงแค่การ รับรู้รสชาติของอาหารเนี่ย เปรี้ยวหวานมันเค็มเนี่ยนะมันใช้ความคิดไม่ได้นะ แต่ว่าต้องอาศัยการประสบสัมผัสโดยตรง อาหารที่อร่อย เพลงที่เพราะเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่ รับรู้ได้นะ ทางลิ้น หรือทางหูเนี่ย มันคิดเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่มีทางซาบซึ้งนะ ถึงรสชาติของอาหารหรือว่าถึงความไพเราะของเสียงเพลง มันต้อง ประจักษ์ด้วยตัวเอง นี่ขนาดเป็น ความจริงระดับพื้นๆนะ ถ้าความจริงในระดับปรมัตถธรรมเนี่ย หรือความจริงในระดับของจิตใจเนี่ย ไอ้ความคิดมันหยับกลับเป็นอุปสรรค นะ หลวงปู่ดูลท่านยังบอกเนี่ยว่าคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ต้องหยุดคิดถึงจะรู้ แต่ท่านก็บอกว่าจะรู้ได้ต้องอาศัยความคิดนะ นี่จริงๆก็เข้าใจไม่ยากนะ เหมือนกับว่ากินเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยก็ไม่รู้ นะแต่ว่าจะรู้ได้ต้องอาศัย การกินหรืออาหารเป็นปัจจัยช่วยเพราะถ้าไม่มีอาหาร ไม่ได้กินอาหารเนี่ยมันก็จะ ไม่สามารถที่จะ รู้ธรรมเห็นธรรมได้ เพียงแต่ว่า ไอ้อาหารอย่างเดียวไม่ทำให้ เกิดการรู้แจ้งเห็นธรรมได้ แต่ถ้าไม่มีอาหาร ไม่มีการกินอย่างการที่จะรู้แจ้งเห็นธรรมก็เป็นเรื่องที่ยากหรือเป็นไปไม่ได้ ไอ้ความคิดก็มีประโยชน์เหมือนกันนะแต่ว่า มันไม่ใช่เป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ รู้แจ้งเห็น รู้แจ้งหรือเห็นความจริง เช่นเดียวกันความทุกข์นะ ความทุกข์เนี่ย มันแก้ไม่ได้ด้วยความคิด หลายคนก็รู้ว่า ทุกข์เนี่ยเพราะว่า ความโกรธ หรือทุกข์เพราะว่าคิดมาก ทุกข์เพราะซึมเศร้า แต่อาการเหล่านี้เนี่ยมันแก้ไม่ได้ด้วยความคิดเลย ทั้งที่รู้ว่า คิดมากไม่ดีแต่มันก็อดคิดไม่ได้ ทั้งที่รู้ว่า คิดฟุ้งซ่านยิ่งทำให้ทุกข์ แต่มันก็ทำให้อดคิดไม่ได้ รู้โทษของความคิดรู้โทษของกิเลส นะโลภโกรธหลงนี่มันทำให้เกิดทุกข์อย่างไรบ้าง ความโกรธความอิจฉาความพยาบาท ความน้อยเนื้อต่ำใจทำให้เกิดความทุกข์อย่างไร แต่ว่าจะไม่ให้โกรธ จะไม่ให้อิจฉาเนี่ย โดยอาศัยความคิดเนี่ยมันไม่ได้ รู้โทษของมันแต่ว่าก็ยังห้ามใจไม่ได้อย่างที่เขาพูดเนี่ย ดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ งั้นจะใช้ความคิดหรือความคิดเห็นเนี่ยแก้ทุกข์ของตัวเองเนี่ยมันก็แก้ได้ระดับหนึ่ง นะ จนกว่าจะฝึกจิตให้ มีกำลัง ในการรู้ทัน หรือเห็นความทุกข์เนี่ย จะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องรู้ทุกข์ก่อน และจะรู้ทุกข์ได้เนี่ยมันไม่สามารถทำได้ด้วยการอาศัยความคิด แต่ต้องอาศัยสติอาศัยปัญญา และสติปัญญาจะเกิดขึ้นได้เนี่ยอาศัยการปฏิบัติ คิดเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะรู้ทันความคิดได้ นะกลับยิ่งจมหลงเข้าไปในความคิดมากขึ้น รู้ว่าโกรธไม่ดี แต่ว่าก็หักห้ามความโกรธไม่ได้ ด้วยความคิดนะแต่ก็ต้องอาศัยการมีสติ นะแล้วก็อาจจะรวมถึงการมีสมาธิมีความรู้สึกตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าไปหลงเข้าใจว่าเนี่ย ความคิดเนี่ยจะช่วยทำให้เรารู้ความจริง หรือทำให้ออกจากทุกข์ได้เนี่ย อันนี้ก็ยิ่งทำให้ เข้ารกเข้าพง จนกว่าจะเห็นว่าความคิดเนี่ยมีข้อจำกัด ความคิดก็มีข้อดี ความคิดเห็นก็เหมือนกันก็มีข้อดี แต่ว่ามันมีข้อจำกัด มันไม่สามารถจะทำให้เรา รู้หรือเห็นความจริง ชนิดที่ทำให้พ้นทุกข์ได้ นะ พ้นทุกข์นี่ไม่จะเป็นต้องมาพ้นทุกข์ชนิดดับสนิทไม่มีส่วนเหลือนะ เอาแค่ว่า เวลามีความโกรธมีความเกลียดมีความเครียดแล้วเนี่ย สามารถที่จะถอนจิตออกจากอารมณ์เหล่านี้ได้ ทำงั้นเนี่ยได้เนี่ยมันทำไม่ได้ด้วยการใช้ความคิด หรือความตั้งใจด้วยซ้ำแต่ไม่ต้องอาศัยการ ฝึกจิตให้มีคุณภาพคือมีสติ นะจนกระทั่ง รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นและไม่ปล่อยให้ ใจมันจมในอารมณ์นั้น พอใจมันหลุดออกจากอารมณ์นั้นได้ และหรือเราก็ปล่อยวางให้อารมณ์เหล่านั้นมันดับไปเอง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการพ้นทุกข์ชั่วขณะ ชั่วคราว ซึ่งก็ ทำไม่ได้ด้วยการใช้ความคิดหรือความคิดเห็น แต่ต้องอาศัยการฝึกจิต ซึ่งก็คือการทำกรรมฐาน อันนี้แม้ จะรู้ ว่าการทำกรรมฐานการ เจริญสติการทำสมาธิภาวนาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ เห็นความจริง และสามารถออกจากทุกข์ได้ พอลงมือปฏิบัติเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะ ปัญหานั้นเกิดจากความคิดอีกนั่นแหละ หลายคนเนี่ยปฏิบัติไปมันก็คิด เป็นความคิดในเชิงตั้งคำถามว่า ทำแล้วได้อะไร นะมีประโยชน์อะไรที่จะยกมือไปยกมือมามีประโยชน์อะไรที่จะเดินกลับไปกลับมานะ มันจะมีคำถามในเชิงตั้งข้อสงสัย มีคำถามว่าทำไมทำไมทำไม อันนี้ก็เป็นอุปสรรคนะในการบรรลุธรรมหรือการ เข้าถึงธรรมนะ ของผู้คนทั้งหลายโดยเฉพาะ คนสมัยใหม่ที่ ถูกสอนมาให้ ชอบตั้งคำถาม หรือว่า หาเหตุผล ทั้งที่ บางครั้งเนี่ย การ ได้ลองผิดลองถูกการได้ปฏิบัติ นะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปตั้งคำถามเนี่ยมันจะช่วยทำให้พบคำตอบได้ดีกว่า หลายคนเนี่ยก็ปฏิบัติได้ไม่นานนะเพราะว่ามันมีคำถามคำถามคำถาม แล้วมันมีความคิดวิพากษ์วิจารณ์ นะ หลวงพ่อคำเขียนนั่นก็จะย้ำอยู่เสมอนะเวลาปฏิบัติเนี่ยมันไม่ต้องไปเอาถูกเอาผิดไม่ต้องหาเหตุหาผล ทำไปก่อนเลย นะ แต่ว่ามันก็อดไม่ได้นะคนสมัยนี้จะมีความคิดความเห็นความวิพากษ์วิจารณ์ มันก็เลยทำให้การปฏิบัติเนี่ย ไปได้ไม่ถึงไหนสุดท้ายก็ท้อ นะเลิกเพราะว่า กิเลสเนี่ยมันก็ชอบ หาข้ออ้าง ที่ ทำให้เราเลิกปฏิบัติอยู่แล้ว นะ ในเวลาคนเราเนี่ยจะปฏิบัติเนี่ยเรากำลังทวนกระแสกิเลสเรากำลังจะเอาชนะกิเลส กิเลสมันก็ไม่ยอมนะมันก็จะพยายามหาทางสกัดยับยั้งให้เราเลิกปฏิบัติ และวิธีหนึ่งที่มันใช้คือการสรรหาเหตุผล นะข้ออ้างนานาชนิด มันก็อาศัยความคิดนี่แหละนะ มาเป็น วิธีการมาเป็นอุบายมาเป็นข้ออ้างให้ คนเลิกปฏิบัติยิ่งคิดเก่งเท่าไหร่ นะ กิเลสมันก็สามารถที่จะหาข้ออ้างที่สวยหรู มาทำให้การปฏิบัติเนี่ย มันต้อง เลิกกลางคันไป เพราะนั้นเนี่ยอุปสรรคของการปฏิบัติธรรมนะ ของคนสมัยใหม่นะ มันไม่ใช่กำลังวังชาที่อ่อนล้ามันไม่ใช่ความยากลำบาก แต่จริงๆก็เป็นเรื่องความคิดนั่นแหละ พูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือการทำกรรมฐานเนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์กับความคิดนะ ถ้าไปเข้าใจแบบนั้นมันก็สุดโต่งเหมือนกันแล้วเป็นความเข้าใจผิด คนจำนวนมากเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือว่าการ ทำกรรมฐานเนี่ยก็คือการ ขจัดความคิด หรือการดับความคิด อันนั้นก็ไม่ถูกนะเพราะว่ามันก็จะนำไปสู่ การ บังคับจิต หรือว่าการ หักห้ามความคิด ซึ่งยิ่งทำก็ยิ่งเครียด แล้วพอเครียดมากๆมันก็ยิ่งมีข้ออ้าง ให้เลิกปฏิบัติ นะ ให้เลิกกลางคันทันที แต่ถ้าว่าเราเข้าใจว่าเนี่ยความคิดเนี่ยมันออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา ความคิดเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรค ต่อการเข้าถึงความจริง ถ้าหากว่า เราไม่หลงเข้าไปในความคิด แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักเห็นความคิด รู้จัก เท่าทันความคิดเนี่ย ไอ้ความคิดนี่ก็สามารถจะแสดงสัจธรรมให้เราเห็นได้ ความคิดเนี่ยมันสามารถจะเผยสัจธรรมให้เราเห็นได้ เช่นความไม่เที่ยง บางวันก็คิดดี บางวันก็คิดไม่ดี นะหรือว่าบางวันก็ เห็นว่าโอ้อย่างเงี้ยดีแล้ว แต่ว่าผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ก็รู้สึกว่าไอ้ความคิดแบบนี้ไม่เข้าท่า นะ เรามักจะประสบอยู่เสมอนะความคิดเนี่ย เวลามีความคิดเห็นบางเรื่องเนี่ยใหม่ๆก็จะบอกโอ้มันเยี่ยมยอดมากเลย แต่ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง นะก็กลับเห็นว่ามันไม่เข้าท่า คล้ายๆกับเด็กที่ก่อปราสาททรายเนี่ย ตามชายหาดเนี่ย ตอนที่ก่อใหม่ๆนี่ก็หวงแหนปราสาทเหลือเกินใครจะมาแตะมาต้องไม่ได้ ใครจะมาเติมมาแต่งไม่ได้ แต่พอถึงเวลาที่จะเลิกจะกลับบ้าน ก็กระทืบนะ ปราสาททรายนั้นพังไปเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นนี่หวงแหนมากใครจะมายุ่งไม่ได้ นะ แต่ถึงเวลาก็กระทืบ ให้มันพังก่อนที่จะ วิ่งกลับบ้าน แล้วคนเราก็มีท่าทีต่อความคิดเนี่ยแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งมันก็ทำให้เห็นนะว่าโอ้ความคิดของเรานี่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ บางครั้งเราก็ชื่นชมคนนั้น แต่ไม่นานเราก็รังเกียจคนเดียวกัน คนที่เรารังเกียจ เมื่อวานอะตอนนี้เราก็มาชื่นชมเขาซะแล้ว งั้นถ้าเรารู้จักพิจารณาก็จะเห็นว่าความคิดเราเนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วทำให้เราเห็นต่อไปว่า เชื่อความคิดไม่ได้ ความคิดถ้าเราเชื่อมันนี่มันก็พาเราเข้ารกเข้าพง และถ้าเราพิจารณาดูดีๆความคิดนั่นแหละนะเป็นตัวที่จะปิดกั้นความจริง ท่านติณฑานท่านเคยเล่านะ เรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง เป็นชาวนาชาวไร่เนี่ย เมียตาย ต้องอยู่กับลูก อายุแค่ 4-5 ขวบ แล้วก็ไร่ที่อยู่เนี่ยก็เรียกว่าอยู่ไกลจากหมู่บ้าน แต่ว่าใกล้ชายป่า ลูกพ่อนี่ก็รักลูกมากนะ วันหนึ่งเนี่ยไปหาของป่า กลับมาปรากฏว่าบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้ นะ พวกวัวควายก็หายเกลี้ยง แต่ที่ ชายคนนั้นเนี่ย ตื่นตระหนกมากสุดคือลูกหายไป บ้านเนี่ยถูกเผามันเหลือแต่เถ้าถ่าน ลูกหายไปไหน และพบในสุดก็พบนะโครงกระดูกเนี่ย ของเด็ก อยู่ในกลางเถ้าถ่าน โอ้แกเสียใจมากเลยนะ ไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะตายกลางกองเพลิง เศร้าโศกเสียใจมาก นะ เอากระดูกของลูกเอาเถ้าถ่านของลูกเนี่ย ไว้ในหีบ แล้วด้วยความเสียใจตอนหลังก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะอยู่ที่เดิมไม่ได้มันคิดถึงลูก ผ่านไป10 กว่าปี กลางดึกเนี่ย ก็มี เสียง เรียกหน้าบ้านหน้ากระท่อม แล้วก็ทุบประตู พ่อพ่อเปิดประตู ชายนั้นก็ถามว่าใคร ผมนะครับเอกนะครับ ผม ด้นมาหลายปีนะ ดีใจมากที่ได้มาเจอพ่อ ชายนั้นบอก แกไม่ใช่ลูกฉันลูกฉันตายไปแล้ว นะเถ้าถ่านก็ยังอยู่ นะในหีบนี่เลย เอกก็ ชายที่อยู่ หน้าบ้านก็บอกไม่ใช่ ผมยังอยู่ผมยังไม่ได้ตาย ชายคนนั้นบอกว่า แกตายไปแล้วลูกฉันตายไปแล้ว แกไม่ใช่ลูกฉัน ชายคนนั้นก็พยายาม ร้องเรียกอยู่ต้องนานนะเพื่อให้ เจ้าของบ้านเปิดประตู แต่ว่าเจ้าของบ้านก็ไม่ยอมเปิดประตู เพราะไม่เชื่อว่า คนที่มาเรียกอยู่หน้าบ้านเนี่ยเป็นลูกของเขา เพราะอะไร เพราะเขาเชื่อแล้วเขาคิดว่าลูกเขาตายไปแล้ว แต่ความจริงก็คือว่า คนนั้นแหละ คือลูกของเขา ถูกโจรลักพาตัวไป โจรนี่มันต้องการเด็กอยากได้ลูก อยากได้ลูกชาย แต่ไม่มีลูกชายนะพอรู้ว่าชายเจ้าของไร่คนนี้ มีเด็กเล็กๆอยู่ก็เลยมาลักตัวไป แล้วแกล้งทำลายหลักแกล้งสร้างหลักฐานว่าเนี่ยเด็กตายในกองเพลิงเอา กระดูกใครไม่รู้กระดูกเด็กที่ไหนไม่รู้ มาวางไว้นะกลางเถ้าถ่าน ตอนหลังเด็กคนนั้นเนี่ยเอกเนี่ย ก็ สามารถจะหนี จาก หัวหน้าโจรได้เมื่ออายุมากแล้วอายุประมาณ19 20เนี่ยก็ คิดถึงพ่อ ก็พยายามหนี นะแล้วก็หนีสำเร็จ หนีแล้วก็ตามหาพ่อที่แท้ของตัวใช้เวลาอยู่ เป็นปีนะกว่าจะพบ แต่พอเจอพ่อที่แท้แล้วเนี่ย พ่อไม่ยอมรับ เพราะอะไร เพราะพ่อเชื่อว่าลูกของตัวเองตายไปแล้ว ไอ้ความเชื่อของพ่อเนี่ยมันทำให้ พ่อเนี่ยไม่ยอมเปิดประตู ต้อนรับลูกของตัว อันนี้เรียกว่าเป็นเพราะความเชื่อเป็นเพราะความคิดเห็นนะ ความจริงเนี่ย ก็เหมือนกับเด็กคนนั้นเนี่ยก็ลูกชายเอกเนี่ยก็เหมือนกับ เป็นสัญญาณของความจริงนะความจริงบางทีก็มาเคาะประตู แต่ว่าใจเราไม่เปิด ใจเราไม่เปิดเพราะเรามีความเชื่อว่า เรามีความคิดบางอย่าง ความคิดนี่แหละนะที่มันเป็นตัวปิดกั้นความจริง เหมือนกับพ่อที่ไม่ยอมเปิดประตูต้อนรับลูก นะที่ดันด้นมาจากแดนไกล สัจธรรมเนี่ยหรือความจริงมันแสดง ต่อเราตลอดเวลานะ แต่ว่าใจเราไม่เปิดรับเพราะเรามีความคิดความเห็นมีความเชื่อบางอย่าง อนิจจังทุกขังอนัตตาก็แสดงตัว ต่อเราตลอดเวลาแต่ว่าเรา ไม่ยอมรับ ใจเราไม่ยอมรับเพราะว่า มันมีความคิดความเห็นว่าทุกอย่างมันเที่ยงทุกอย่างมัน เป็นสุขหรือว่ามันเป็นตัวเป็นตน เรื่องความคิดก็ปิดบังความจริงได้นะ และด้วยเหตุนี้นะมันจึงเป็นอุปสรรคสำคัญของการ บรรลุธรรม